พ่อเงิน เห็นอัน ไปหน้านั้นมันยังป้อนเนาะนั่ง
เงินเพิ่นผู้เฒ่า
เงินผู้เฒ่ายันว่าไปหน่อย
ไอ้พอเดี๋ยวจะมักย่องสลอ
อืม
ไปเรียน แม่ย่างไปกินของตัวเองอาสันก็มายืนอยู่ข้างหลังป๊าป๊ายืนยืนข้างหลัง บักอันเบียร์นี่ก็ซ่องหักเนาะ
มาพี่น้องมื้อนี้บ่าวเอ็ดสิพาพี่น้องไปกิน ตำซั่วกับบักหอยเชอรี่นะครับ
อย่าไปไกลพอเดี๋ยวจะมักย่องสลอ
อืม
ไปเรียน
ไปเอา
เป็นหยังคือเป็นคนนิสัยมีนิสัยแบบนี้
น่ะเคลื่อนแล้วความ
แม่ย่างไปกินของตัวเองอาสันก็มายืนอยู่ข้างหลังป๊าป๊ายืนยืนข้างหลังอย่าไปนั่งตักเขา
อย่าไปให้มันยืนอย่าไปให้มันยืนมันยืนกวนเขา นี่แหละนิสัย เอาออกมาเลยออกมาเลย เอาออกมาเอาออกมา
ลูกสาวกวนครับ
โอ้ย
มันจะดีใช้ตาลูก
ให้มันดีดใส่ตามันเลย มันกวนดี
<laughs> ไม่กินดีหรอกน้อง
มามามา อย่ามาอยากนั่งน้ำเขา เงียบ
ว่าเฮ็ดงานก็รออยู่
คุณเขาเห็นยังเด้อเขาอุ้มกันไอ้น้องเขาอุ้มกัน ลงไปเด้อ โอ้ยจังหยากไร เศร้ารีวิวโหลดอีดมันเป็นตาสร้าง ไปยืนข้างหลังป๊าป๊าแม่ลิน
โตโตมันก็ยืนนะมันยืนกวนเขาเลย มันไปทางของเมือเลย มันบอก ไปกวนเขา มันจะดีดใส่ตาลูกมึง
อืม
เอามันมานั่งฟังพี่เออ
มันไม่ได้ภาพอยู่วะ แป๊บแป๊บเดียวแป๊บเดียว
มา
เอารีวิวข้าวเดียว
อืม ครับน้องใหม่พี่น้อง
ต่อไปคันมันอยู่ก็ต้องรีบ ศูนย์ค่ะ
ฟาดเลย เอาเข้าห้องเมื่อก่อน
อืมอืม ลูกสาวก็ยาก เดี๋ยวป้ากินแป๊บเดียว
ตามันออกเบิดบ่เลย
มึงดูมนต์ไป กินไม่ได้หรอก เข้าตา อืม ลูกสาวก็ดื้อคักพี่น้องเอ้ย
กินแตง
มันโดนน้ำเผ็ด
จักสิว่าจังใด อืม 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 อืมกินแตงแล้วเหรอ อืม อืมอืมอืม อืม แซ่บหลายพี่น้อง อืม เครื่องเครื่องลูก ตีก็บ่ได้ ลูกเจ้าของ อืม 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 เอาเอาเท่านี้แหละครับ มันสิเข้าตาลูก <laughs>